สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันแล้วครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับ มื้อนี้ก็มาครับน้องตั้มนะครับพี่น้องเด้อน้องตั้ม
ดีค่ะ
น้องตั้ม BT Channel เนาะครับเนาะเพิ่นมากินข้าวนำอันนี้แต่ก่อนก็เพิ่นเป็น
ใช่ค่ะใช่แม่น
FC ตัวจริงเลยครับพี่น้องแล้วก็แฟนคลับตัวจริงนั่นแหละเพิ่นก็เฮ็ดช่องนำกันเนาะแล้วก็
ค่ะ
ฝากติดตามนำเลยครับเด้อ
ค่ะ
น้องตั้มเนาะครับเนาะ
ตั้มมี่ BT Channel เด้อค่ะเด้อฝากติดตามนำเด้อจ้าเด้อ
กะมื้อนี้เมนูเฮาเป็นซอยจุ๊เนาะ
แม่นค่ะของมัก
โหดเจอโหดได้มื้อนี้ของมักกันบ่ของมักน้องตั้มพร้อมแล้วก็ของมักไอ้ฮ่องป่งนะครับเนาะก็มีเนื้อนี่มาสดๆเลยนะครับน้องตั้ม
<chuckles> ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับ เนื้อนี่ อันนี้สดๆเลยงามๆนะครับพี่น้องเด้อเอามาจากเขียงเนื้อนี่เลยสดๆเลยตับ ผมซอยเป็น ตอนลูกเต๋าเลยลูกใหญ่ๆเลยนะครับ
ได้ค่ะมักเลยแบบนี้
อันนี้ก็ซอยมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ชูชีนะเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นโปะหน้าเขาเลยเนาะมื้อนี้
มะละน้องตั้มจัดมาให้แบบหลายเลยพี่น้องเด้อมีมะละอันมันมีพันธุ์เกษตรพร้อมเด้พันธุ์ธรรมดาพันธุ์เกษตรนะครับเป็นน้ำๆนะครับพี่น้อง <laughs> เอาเบิ่งกันเนาะครับเนาะมีผักสะเดาพร้อมเนาะน้องตั้มเนาะ
โอ้ยของมักหนูเลยเด้นี่
ผักสะเดาแล้วก็อีหยังน่ะมีผักเม็กกะแมนบ่ครับ
ผักหนอกค่ะ
ผักนอกผักนอกผัก
ผักตี้เนาะ
ผักซี่นะครับ
กาดแก้วเด้อจ้าเด้อ
ผักกาดแก้วพร้อมผักแตงพร้อมเด้อนะครับ
ผักแตงก็มี
แซ่บๆนำกันเนาะครับเนาะอันนี้จะเป็น
มีสองเวอร์ชัน
เขาเอิ้นหยัง ก้อยลอยเลือดบ่ครับก้อยลอยเลือดเอามาสดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อให้บ่กินดิบเนาะครับเนาะน้องตั้มจัดเลยครับผม
แม่นค่ะลอยเลือดลอยเลือด ค่ะ จัดเลยบ่อ้ายอะข้าวเหนียวเด้อจ้ะ
ข้าวเหนียวห่อนๆไอ้ลองอันนี้ก่อนจิ้มบ่ลองซิมมันก่อนบ่เนี่ย
ข้าวเหนียวร้อนๆเลย ไหนลองชิมมึง
ลองซิมมันดูขมบ่
ซดมาค่ะ
ผมใส่ไปแล้ว
อื
ขมบ่
ม
โอเคบ่เพิ่มบ่เพิ่มบ่เพิ่มบ่
โอเคเลย เยอะหน่อยก็ได้อะ
เพิ่มเนาะ
เพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังสายขม
สายขมนะครับเด้อ สายขม
ขมตายบ่เรื่องนี้ค่ะป่ะ
ผมตายมาเรื่องนี้นะ <laughs>
<chuckles>
บาดนี้โอ้คนๆเลยนะครับเจียวเพี้ยขมๆเลยนะครับ
ได้มาคักเด้อ
พี่น้อง โอ้ขมๆเลยบัดนี้
บ้านอ้ายแล้วก็ได้บรรยากาศขนาดได้กินอยู่หน้าเนาะ
น้องตั้มกับคนอุบลด้วยกันพี่น้องนะครับคนทั้งตะการนะครับเนาะ
บรรยากาศค่ะ
น้องตั้มกินก่อนเลยผม
จ้ะ
สดนี่ก่อนเนาะ
จ้ะอ้าย
ซดเลือดก่อนเด้อ โอ้ยเป็น เลือดสดๆเลยเนี่ยเลือดสดๆเลยนะครับ
เป็นไง แดงจึงครึ่งแล้วเนาะจะแซ่บค่ะ
ขออนุญาตพี่น้องนะครับเด้อ
หนูขออันนี้เด้อ ซูชิเด้อ
แซ่บของแท้เลยบัดเนี่ย <laughs> เอา
โปะหน้าเข้าไปค่ะ เพีย
แซ่บๆเหมือนกันเด้อบัดนี้เด้อ
อันนี้ก็สั่งว่าวาซาบิ <chuckles> แม่นะ
วาซาบิครับวาซาบิ <laughs> เป็นไงน้องตั้ม
สุดยอด
เอาบัดนี้ นะครับใส่ตับนะครับเด้อ คอยจังมือก่อน อาทิตย์ละเทื่อนะครับเด้อ อย่าว่าได้กินดูหลายอันเนาะ คักเลยครับ มะระนะครับเด้อ
บักเขือม่วงไง บักเขือหำลิง มันกันนะ ว่าเลือดอายแล้ว
<laughs>
เบิ่งค่ะ ได้มากเนาะของมากเนาะ
มันกลับมันก็มากๆไปนะครับเนาะ
เนี่ย หิวข้าวแม่ ตั้งใจสิมากินข้าวอ้ายล่ะ ผักชีอีแม่เราปลูกเองแม่ แม่อ้ายเรา
ครับ ไอ้อยู่สวน
หวานครับ
สดๆเลย
หวานเนาะ
ปลอดสารพิษครับผม เอา มื้อก่อนกินกับน้า เพิ่นมาหาครับ จัดหนีกันแหละ อาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับ
ของหนูก็อาทิตย์หนึ่งคือกัน เห็นอ้ายแล้วกินก็เลยอยากกินนำ <laughs> ผักกะเดา อือฮึค่ะ
มันขมเลย
ขมคัก
ขมบ่ อันนี้เลือดสดๆเลยครับ
ซดน้ำ
น้ำมัน
มันโดนกินที อ้าว กินเทื่อ
<laughs> กินดุบ่ครับ
กินดุ กินดุอ่ะ
จริงๆมันก็ มันเป็นอาหารบ้านเฮาครับ ทางอีสานบ้านเฮาก็กินจังซี่แหล้วเนาะครับเนาะ
ผักกาดเห็นไหม
ผักกาดหิน
ต้นบักงามแม่ลาวปลูก ปลอดสารพิษเด้อพี่น้อง
บางคนมันก็บอกว่าคือกินดุแท้นะครับ ที่จริงก็สไตล์บ้านเฮาจังซี่แหละครับ
นั่นค่ะ ตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮาพุ้นเนาะ ใหญ่ขึ้นมาหนูก็เห็นพ่อหนูก็พากินโลดนะอ้าย
แม่นครับ
อันนี้แม่ลาวก็ปลูกเอง
<laughs> แม่นครับ มะระ มะระนี่เป็นมะระพันธุ์เกษตรนะครับ มะระเป็นมะระหนาม แต่ว่าบ่คือกันเด้ ลองเบิ่งดูครับ
มันคนละอันบ่
มันก็ มัน
เออ แม่น มันเบิ่งทรงมันเป็นน้ำหนามเนาะ
แม่น คนละ
หนามเรียบกับหนามแบบทู่ๆนะ แต่ก็ขมคือกันนั่นแหละเนาะ
นี่แซ่บกว่า แซ่บกว่าครับ บ่ว่าบ่ขมซ้ำ
แม่นบ่
เออ ว่าตัวนี้คือครับ
อันใหญ่ หนาม
ผักหลายนะครับเนาะ
ผักหลายครับ เห็นผักหนอกแล้วก็กินกับอัน
ยุบ
ลาบเนาะ
ยุบเลยเด้อ
ยุบเลยได้
<laughs> สายดิบ
ผักหนอก
แซ่บของแท้นะครับ
ให้ผักแดง
เอาเลยครับ เอาเลย น้องตั้มเนี่ยก็แต่ก่อนก็เพิ่น แต่โดนนะครับเนาะ
ค่ะ
ที่เคยคุยกันไว้แต่ก่อนนะครับ มันก็ เราจะมากินข้าวนำหลายเทื่อแล้วครับบ่มีโอกาสได้กินข้าวกันจักเทื่อครับมื้อนี้ก็ถือโอกาสดีเลยนะครับ
แม่น วดเขาจะเศร้าแล้ว หิวข้าวหั่นนี่
มากินซอยจุ๊เลย
ผักเมกกันดู เห็นผักเมกแล้วคิดพ้ออยากกินอันนั้นแม่ อิหยังก่อนมีกะทิ กับผักดอกนี่
ผักเมกหรือเปล่า
แม่น
<laughs> เบิ่งพันไป3อย่างแล้วนะว่าเป็นยังไงพันหลายอย่างแล้วนะ มีหอดผักขี้ริ้วผมด้วยนะ เพิ่นมาให้มาหน่อยๆครับผักขี้ริ้วก็ได้
แต่ว่าเนื้อสดค่ะทางนี้เนื้อแบบแซ่บ
ซ้ำ ครับเนื้อไปเอามาจา
เนื้อพลอยดีดีไหมพี่น้อง
กหม่องมาเลยเนาะ
เนื้อสีแดงแป๊ดเลย
เอามาเนี่ยพันเลย เอาคำใหญ่ๆนะครับเด้อ
บ่ขมเลย
กรอบบ่ บ่ขมบ่ขมครับ ไปตามมากินเลย
วันนี้เราจะทำซูชิตับ <laughs> ข้าวหน้าเนื้อ
ชูซิ
ข้าวหน้าเนื้อฟัวกาวนะคะ อันนี้บ่แม่นฟัวกาวแบบอันนั้นเด้ บ่แม่นฟัวกาวเป็ดนะ ฟัวกาวตับห่านนะเออแม่น
โอ้
ฟัวกาวงัว
แฟนคลับทั้งน้องตั้มก็ หลายกันนะครับเด้อนะครับเนาะ
ค่ะ
ขมเหรอ
ผักอยู่บ้านแม่เราบ้านแม่อ้ายเราหลายคัก
หลายครับหลาย
ปลูกแบบ
เดี๋ยว
ไปเก็บเอาอยู่สวนอันต้นค่ะ
เจ้ามือผมมีถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ไอ้ผักนะครับ
เราปลูกแหม แม่เราก็แต่งให้ดีดี แต่ว่าก็สิมาได้เนาะหลงทาง
ที่จริงใกล้กันนะครับเนาะ
แม่ค่ะ
ตะการก็ใกล้กันนะครับ คนทั้งอุบลก็มีแต่ผู้กินข้าวแซ่บๆนะครับ <laughs> แม่นบ่
แม่นค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกๆคนนะครับเนาะ ที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ตอนนี้ก็มี Facebook Fanpage นะครับเนาะทั้งน้องตั้มนำ น้องตั้ม BT Channel นะครับเนาะ
ตั้มมี BT Channel เพื่อนกับช่อง YouTube เลยจ้ะ
ครับ ฝากพี่น้องไปติดตามนะครับเด้อ <laughs> บ่ขมเดียว มะละเองก็บ่ขมนะ
เขามองนี่เพิ่นพึ่งเกี่ยวไปวังหันนะพี่น้องแต่ได้ยินเสียงรถเกี่ยวเขาเนาะ
นี่มีเสียงรถเกี่ยวเขานะครับเนาะ
จักได้จักสอบบ่ได้ไปส่องเบิ่งเพิ่น <laughs> ผักหนอกแซ่บได้
ข้างนอกอันนี้นะครับเนี่ย
แม่นแซ่บคัก มันหอมหินๆดีไหม
ซดเลือดแล้ว นี่เขาเอิ้นก้อยลอยเลือดนะครับเนาะเห็นบ่
ลอยเลือด ตับ
ว่าเป็นซดไอ้ต้มกบนะ <laughs> จวดๆเลยครับ
จวดๆ
ซูชินะ
ซูชิอีสานนะคะ
ซูชิอีสานครับ พี่น้องตกใจว่ากินดูแท้มาเนี่ย มันเป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ กินแนวนี้แหละมันแซ่บ <laughs> เสียงอาจจะมีเสียงรถเกี่ยวมานะเสียงรถเกี่ยวอยู่ข้างๆเกี่ยวข้าวบ่แล้ว มันจับเกี่ยวข้าวหรือเปล่า
แม่ก็เกี่ยวค่ะ กำลังเกี่ยวพุ่นว่า ก็บ้านแม่หนูอยู่ข้างใน
อยู่ตะการบ่ครับอยู่ไสอยู่
บ้านแม่น่ะอยู่ข้างในแต่ว่าบ้านแฟนน่ะอยู่ตะการ
อ๋อ
มาอยู่บ้านแฟน บ่ได้กลับแม่เครียดแล้ว
บ้านแฟนอยู่ไสอยู่อุบลบ่อยู่อุบลบ่
อยู่ตะการ
ตะการอ๋อ
บ้านแม่นั่นเว้าบ้านแม่ก็คือบ้านตั้มนี่แหละ อยู่ข้างใน บ่ได้กลับมา3 เดือนแล้วแม่ก็จนเครียดแล้วล่ะ
โอ้โห
โทรมาบอก อันคือสิบ่คิดฮอดแม่ดอกเนาะติบ่ต้องกลับไปแล้วก็เลยว่าปีหน้าพ้อกันเด้อก็เลยว่าจั่งซี้นะ ทำท่าแต่ก็เครียดคือดอกค่ะลูกสาว
มันเป็นงานอยู่กรุงเทพฯ ติ
ไปงานอยู่กรุงเทพฯ <laughs> อีหลีน่ะ
แม่นๆครับ กินสองคนแซ่บนะผมว่า
หืม
กินสองคนแซ่บนะ กินผู้เดียวก็อีกแซ่บอีกแบบหนึ่งแต่ว่าสองคนนี่แซ่บกว่าผมว่านะ
สองคนบ่อิ่มเป็นจั่งซั้น ถ้ามันขาดเดียวเดียวบักสองเต้า
แม่นครับแม่นโอ้ยขาดสองเต้า
<laughs> เพราะหนาสิเอามาจักหน่อยเนาะ ก็กินข้าวแซ่บดิ เห็นแต่พ่อเนาะอยู่บ้าน แต่ก่อนขายของนะ แล้วย่างไปหลังเฮือนแบบว่าย่างไปหลังขายของได้ยินแต่เสียงป้องแล้วก็ย่างมาแบบก่อนเราจะกินข้าวนะ
ไปก่อนบ่ครับ
แม่น เราไปก่อน ก็เลยโอ้กินแต่กินกินกินดูคักกินอยู่ซุมื้อซุคาบบ่โลดสิกินข้าวก็ได้กินข้าวแซ่บเพิ่นว่า เมื่อบอกแม่งเด้อเพิ่นว่า
อืม
ผักกะเดา ดีใจผักกะเดาเด้
ยังหลายเลย เอาจัดเลยครับ แซ่บไปเลย
แซ่บเนาะ เพราะว่าสมอยาก สมอดข้าวอดน้ำมากินกับอ้ายแล้วอยู่นั่นว่ะ
เดี๋ยวมันบังไว้เอาไว้กันครับ ไปยังมีดมันอยู่หั่นนะ ไปกันนะครับเนาะ
ผักกะเดาไหม ขมคัก ดับได้
แต่เนื้อมันสดดีผมว่า เนื้อทั้งบ้านสดครับ
สดปานกินคาโคงสดกว่านี้ก็คาโคงแล้วค่ะ
แม่นครับ สดกว่านี้คาโคงว่าแหละ กินคาโคงอยู่จังมื้อ
เออนั่นไม่ได้
<laughs> สายดิบคือกันครับ
ส่งข่าวเนี่ยติ
อ่ะครับ หั่นแบบยาวเลย
แม่นแล้วหั่นค่ะ
ก็อิ่มแล้วไปมา กินมาอิ่มเลยผมนะ
ยัดเอายัดเอาเนาะ
แม่นครับ
ผักกาดหินแล้วแบบแซ่บไหม
หวานบ่ครับ มันบ่ค่อยหินปานใดผมว่า
พอดีเนาะ
แม่นบ่แต่มันหินแบบอันนั้น
หินก็ยิ่งกว่าวาซาบิแล้ว แค่มาวาซาบิอีสานมั้ย
มื้อนั้น บอกยายว่า บอกว่าอันนี้วาซาบิอีสานอันนั้นวาซาบิญี่ปุ่น
แม่นคือกินมันคือเลยเนาะ
หินขนาดหินดีขนาด
บ้านอ้ายเฮากินข้าวสองคนสิบ่ติบแล้วแม่
โอ้แม่นอยู่ครับ
กินข้าวแซ่บอยู่เนาะ
ซดน้ำเลือดเลยครับ สายโหดเด้อเด้อ แซ่บของแท้ได้ไหม
มาหลายมันสะอ่อนครับมันหน่อยเหลี่ยมดีดีไหมพี่น้อง
เนื้อกิโลหนึ่งเลยครับ เนื้อกิโลหนึ่ง
มาละ ครับ จ้ามาตอนนี้มันจะเป็นอุ่มๆน้ำแม่ผิวแบบคู่คาเนี่ย มันอุ่มน้ำแบบ มันสิแบบกัดไปปุ๊บมันสิแตกจากนะ
<laughs>
มันอุ่มน้ำครับ
โอ้
แล้วตอนนี้มันสิเป็นแบบเนื้อกรอบแต่ว่าไอ้บ่อุ่มน้ำนะนี่อันน้ำแหนมอันแหลมๆนี่
เป็นมันกับโอเคนะ
คนละพันธุ์เนาะ
คนละพันธุ์ครับ
นี่ข้อดีของการกินผัก
ครับ
ถ้ากินเนื้อไอ้กินผักในจักหน่อยมันย่อยนะ
กินเนื้อต้องกินผักหลายๆมันย่อยดีครับ
มันย่อยดี
มันย่อยดีครับ มันไม่เน้นเนื้ออย่างเดียว เอาแล้วอีกตอนสองตอนครับ เอา
ผักหมอนใส่หมอนใส่ เอา
แล้วแต่30 กีบ
เอาเลย
<laughs> จวดขนาดครับมันเนี่ย โอ้แซ่บของแท้นะครับเด้อ คักขนาดเลย <laughs> บรรยากาศดีดีเนาะ
ทางเที่ยวเขา
บรรยากาศ
จั่งว่า มาอยู่นาจั่งซี้มันสำบายนะมันเย็น
สบายครับ เย็นเลย
กินข้าวก็แซ่บค่ะ เจริญอาหารเลยมื้อนี้
เนาะยศคำสุดท้ายกันสำหรับผม
มันก็เริ่มแบบอืดๆแล้วเนาะ เริ่มอิ่มแล้วแหม
อ่ะ
แหน่กินข้าวเบิดบักหลายหนึ่ง
ข้าวเบิดเป็นเครื่องตีบเลยครับเนี่ย
แม่เลานึ่งข้าวไว้ท่าเนาะ
อ่ะอิ่มแล้ววะน้องตั้ม
อิ่มแล้ว
กินทุกคนก็กินบ่ได้หลาย
อืม
แต่ว่าบ่ได้หลายเด้อเบิดเด้อเนี่ย
อืม โลหนึ่งแหมค่ะ
กินโลนึงแล้วก็อันนี้นั่งน้อยนึง
แม่นอันนี้นำอีกหน่อยหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวไปขัวนำ
แม่นค่ะ คั่ว
อ่ะ เอาแค่นี้เนาะน้องตั้มเนาะ
จ้ะ
ก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกๆท่านนะครับเนาะก็มื้อนี้ได้ซอยจุพี่น้องตับหวานเนื้อสดนะครับแล้วก็ ลาบก้อยลอยเลือด
ค่ะ
ซดเลือดแบบ โอ้สดๆอีหลีนะครับ อิ่ม
<laughs>
ขออนุญาตนะพี่น้องนะ <laughs> ก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับเนาะทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม
เรียวๆเลยเรา ค่ะ
ช่องฮ่องป่ง Channel นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามไอ้น้องตั้ม
อย่าลืมด้วยจ้าฝากแหน่เด้อตั้มมี่
BT Channel ครับผม
BT Channel ค่ะ
ก็ สองคนนี่ครับจริงๆกับบ้านเดียวกันแหละครับพี่น้องกับอุบลกับตะการไอ้เขมราฐกับตะการเนาะ
ห่างกันแค่70โล
ครับมีโอกาสได้กิ
บ่ทันได้ไปฮอดเขมราฐซ้ำ
นน้ำกันเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวน้ำอยู่ดอกนะทางคนเดี๋ยวไปเวลาก็ไปเยี่ยมคนนะครับครับขอบคุณแฟนคลับ
จ้าอ้ายยินดีต้อนรับเสมอ
FC ทุกท่านนะครับเนาะที่เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่มารับชมนะครับเนาะ ไปพบกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ